ไปเมนูต่อไปครับ
เมนูที่811ครับ
โอเคสวัสดีครับตอนนี้ก็ทีมงาน Food Director ทุกคน
สวัสดีครับ
รัช
ครัวบ้านต่อตั้งชื่อนี้มาจากต้นตระกูลคือชื่อนี้มาจากคำต้นของนามสกุลเกิดขึ้นมาในช่วงโควิดเหมือนหลายๆบ้านที่ประสบการณ์อาชีพเดียวคงไม่ได้แล้ว วันนี้ก็เลยเอาเมนูที่ทำกินในบ้านแบ่งญาติพี่น้องเป็นเมนูอร่อยทุกบ้านต้องมีขาหมูพะโล้คุณย่าโอ้ เป็นเมนูส่งต่อจากรุ่นคุณแม่มาถึงรุ่นลูกเน้นความสะอาดสดใหม่ไม่ใส่ผงชูรสผงปรุงรสใดๆรสชาติไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปเคี่ยวนานกว่า2ชั่วโมงเคี่ยวใช้คอควายนะครับนี่ใส่ขอไข่เหมือนเคี่ยวเหมือนฟันเคี่ยวนานกว่า2ชั่วโมงเพื่อให้ได้เนื้อที่เปื่อยทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรายิ่งฟินเพราะนั้นน้ำจิ้มใส่ถ้วยมาน้ำจิ้มเลยเนี่ยถ้วยเนี่ยถ้วยแบนไงถ้วย
ซอ
น้ำจิ้มแบนโอเค แล้วก็ลูกค้าสั่งไปทานจะแพ็คพร้อมทานแต่นำกลับบ้านก็จะแพ็คซีลสุญญากาศเพื่อความสะอาดรักษาคุณภาพนะครับโอเคแล้วก็มาพร้อมกับ มันโถมันม่วงมันเทศแล้วก็เค้กกล้วยหอมนึ่ง
อืม โอ้
เป็นอีกหนึ่งเมนูอันนี้เค้กกล้วยหอมนึ่งเดี๋ยวว่ากัน
ไว้เป็นอาหารหวาน
มันโถเนี่ยน่าจะกินกับขาหมูใช่ไหม
อ่า
ไหนมันแม้เหรอ
มันโถ
มันโถโอเค เอาละ
เอ้ยนี้ต้องไปแช่
ขยันแหม
มาเปิดมาดูครับ ภาพมุมบนนะฮะเราจะเห็นขาหมูของเขา
โอ้โหซอ
เอ้ยส่งอะไรไปให้พี่ปองข้างล่างด้วยนะโอเค โอเค
โอ้ย
โอ้โหนี่มาทั้งน่องเลยนะน่ะ
มาทั้งขาเลยครับผม
เขาก่อนนะเขากินป่ะ
แล้วก็เขามีมาหลายแบบ
สังเกตแพคเกจจิ้งเขาดูสะอาดสะอ้านนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เขามีมาเป็นแบบข้าวครับ
อันนี้เป็นแบบอันนี้ปะ
อันนี้คือ
เนื้อล้วนๆใช่ไหม
นี่เป็นข้าวอันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นขาหมูเปล่าดูภาพมุมบนครับ งานเรียบร้อยนะ เฮ้ยเราชิมเล็กดีกว่า เราชิมเล็กดีกว่านะ เราอย่าระเบิดทั้งขาเลย
นี่รู้จริงนะเนี่ย
รู้จริงเขาบอกเอกลินต้องกินหนังไข่
เออ
เออ
<laughs> ฟังดูไม่ดีเลยอ่ะ
หนังกับไข่
เอางี้
อ่
อันนี้เก็บ
เอาไป
า
ครับชุดเล็กเก็บครับ
แช่ดีกว่า เอาไปแช่พรุ่งนี้ดีกว่า
ชุดเล็กเก็บนะอันนี้ไว้เก็บ
รู้จริง
อันนี้คือของที่เขา
อันนี้คือ
นี
แบบว่าเป็นแพ็คใช่ครับ
ของเขา
่
อืม
เรากินตับนี้กัน
น้องมายจ๊ะ
จากสมชายอ่ะ
ไปแช่หน่อยจ้ะ
คนบอกชอบขาหมูร้านครัวจังหวัดตั้งจ๋า
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำไม
ชอบเสื้อนะค่ะหน้าอร่อย
นี่
เออชอบเสื้อน้า
น่ากินมากค่ะ
เสื้อน้าหน้าอร่อยเหรอ
น่าอร่อย เอ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านติดกัน
ดูขาหมู
อ่านแยกกันทีวะ
อ๋อเออ
ดูแน่นอนดูนะฮะ
เฮ้ยมีคนบอกมันควรเป็นผักดองอ่ะ
ผักดองแดง
บางคนก็ชอบกินแบบเป็นผักดองใช่ไหม
ใช่แบบผักดองก็ได้แบบคะน้าก็ได้ครับ
บางคน เขาจะมีค่ายของเขาเลยค่ายผักดองกับค่ายผักคะน้าใครผักดองใครผักคะน้าบอกเลย
อ่าใช่ อ่า ใช่ครับ
อ่า
ใครชอบแบบไหน แต่บางร้านเขาก็ให้มาสองอย่าง
ผมผักดอง
คุณเอาอะไรนะ
เลยนะ
ผมผักดอง
ใช่ผมก็ผัก
ผมผักดองครับ
ผมก็ผักดองครับ
อ่า
นะผักอะไรฮะ
ผมได้ทั้งหมด
นี
อ่า
่
โอเค
ผมได้ทั้งหมด
ผมก็ได้ทั้งหมดครับ
นี่นะฮะผมใส่น้ำเข้าไปนี่
ใครก็ได้อะไร
เพิ่มความเงาแหมดียังเลยนะ
ลูกเงานะ
ลูกเงาอ่ะเออ
ลูกเงา
มีลูกเงา
อ่ะมันโถ
มัน
สักคำไหมครับ
มันแหมมา
โอเค เรามาดูนะฮะ
มันแหม
ทีนี้
กลิ่นหอมนะ
โอ้โห
อืม
หนังเป็น
เอา
โอ้โหดูดิ
หนังเลยดูดิ
หนังสวยมากอะ
อันนี้เป็นทางนี้เป็นโชว์เคสละกันแต่ว่าเรากินทางนี้จะ
อ่า
โหรางวัลชีวิต
ได้เรียบร้อย
ซอ
เลยนะ
คนบอกต้องสองอย่างค่ะ
เฮ้ยเหมือนรู้อ่ะ
แล้วบางคนก็ชอบกินกับผักชีนะ
ผักชีก็มีนะฮะ
ไอ้เหี้ย
ผักชีสดนะผักชี
กระเทียม
เฮ้ยมันไม่มีเออมันไม่มีลูกโดดมา
นี่นะ
ไม่มีลูกโดด
ให้เราเหรอ
ไม่มีกระเทียมไม่มีกระเทียม
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะดูในถุงแยกหน่อยพี่เอกมีไหม
โอ้ไปแล้ว
นี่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 
พริกกับพริกลูกโดดอ่ะ
นี่นะอ่ะ
เออมันต้องมีลูกโดดด้วย
แต่อันนี้เป็นแบบจีนไง
มีน้ำ อ่ะงี้ผมจะไม่ชิมน้ำส้มก่อนแล้วกัน
อืม
หนังสวยอะ
อืม
ใส่อึกก็ไปกินน้ำเลย
เฮ้ย
เป็นไง
น้ำดู
พี่ชอบนะแต่รสชาติอ่อนแต่พี่
น้ำ
น้ำดี
ใช่ปะสีสัน
ชอบ รสชาติ
นะ
พี่ชอบสัมผัส
ไหนไหน
สีสันเหมือนจะจืด
ไหน
ความนุ่ม
ขอ
กินเปล่าๆได้เลย
ความหอม
ชิมน้ำก่อน
กินเปล่าๆได้เลยอ่ะ
แต่รสอ่อน
อืมกินเปล่าๆได้เลยถ้ากินกับข้าวถ้ากินกับข้าวแล้วจะยังไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดูภาพมุมบน
คือถ้ากินเปล่าๆถือรสชาติพอได้นะแต่ถ้าไปเจอกับข้าวเนี่ยอาจจะอ่อนไปหน่อยนึง
กิน อ่าใช่
อืม อืม
เหลือเบคไหมนะหิวข้าวครับบางคนบอกชอบผักกาดครับ
เห็นไหมเอาเอกลองชิมดูมุมบน
ผม ผักคาดอง ละกันอ๋อมีคนชอบสองอย่างผักคาดอง
โอ้ย มานี่มานี่
คากิอะ
พี่ จะเสียสละในการกินหนังให้ทุกคนเอง
โอ้เสียสละมากเลยฮะ
เสียสละมากเลยพ่อใจพระ
เนี่ยมันลองชิมดู
เสียดายนะมีไข่นะหนังไข่นะไอ้กลินนะ
อ่อนเค็มไปหน่อยจริงๆ
ออนเกม
อืม
อืม
อ่อนเค็มไปนิด
กินเปล่าๆรสชาติดีมากเลยแต่พอตีกับข้าวแล้วจะมีตีมันจะมีลูกจาง
ใช่ครับ ใช่มันมีลูกจางหน่อยแล้ว เขาเรียกว่ามันขาด แค่ความเค็มเท่านั้นเอง
อืม
จะสมบูรณ์แบบมาก
อ่ะเขาบอกราคาอิ่มเดียวข้าวขาหมูเนี่ยกล่อง65บาทราคาดีไม่แพงเลย
อืม ใช่ครับ
อิ่มเนื้อหนังกล่องละ100อิ่มเนื้อเนื้ออิ่มหนังล้วนกล่องละ110บาท
ครับ
อิ่มฟินคากิคาจัก สำหรับสายเอ็นข้อละ80คากิที่นำมาเป็นแบบยังไม่ทันทันทีจะซีลถุงสุญญากาศมาให้ด้วย
อืม
อิ่มยกครัวยกขาเมื่อกี้กล่องใหญ่390
อ๋อ อ่า
อืม
ราคาดีอยู่
โอ้ขาใหญ่
ราคาดี
อืม
โอเค
ราคาดี
คนบอกขา
แม่
390นี่หูกินได้
มีคนแนะนำมาขาหมูที่ดีต้องกินแล้วปากไม่มันเลื่อมอย่างกระทาลิปมันอ๋อ
สี่ห้าหกคนเลย อืม
แล้วก็
อ่าอันนี้
มันโถ
ใช่ครับ
เขามีมันโถแล้วก็มันโถมันเทศแล้วก็มันม่วงลองชิมเขาอย่างละลูกแล้วกัน
มันม่วงผมว่ามันม่วงไหมมันม่วงไหมแปลกดี
ได้หมดอ่ะนี่นะอยู่
ได้หมดอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
อย่างนั้นหนึ่ง
ไปออกมาอย่างละหนึ่ง
มันโถนี่ต้องชุบกับน้ำขาหมูนะ
อ่าขยันแหม
แล้วแบ่งกันคนละครึ่งลูกได้ไง
เดี๋ยวจะได้ไม่
สี่เลยแบ่งสี่ไปเลย
เนี่ยแบ่งสี่
เออแบ่งสี่ไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราชิมอันนี้
โหเดี๋ยวนุ่มมากเลย
หอม
หอมหอมใช่
มาจิ้มกับมันแหม
วิธีจับมันโถที่ถูกต้องเนี่ย นี่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมึงเนี่ย
ไม่ใช่ยังไงล่ะ
มึงไปดูจากไหนมาเนี่ย
เออ
มึงอะชอบไปด
พี่ไปเขาไม่กินอันนีู้ เขาไม่กินอันนี้
ดีนะ
มากินกับคำมันโถแล้วอร่อยนะ
ดีนะ
นะ พอกินกับมันโถแล้วเข้ากันนะ
อืม ใช่เข้าอะ
ใช่เพราะว่ามันโถมันมีรสชาติไง
เพราะมันได้ ได้ความหวานของมันโถช่วยด้วยเนาะ
อืม ใช่
กินกับมันโถอร่อยกว่ากินกับข้าวถ้าจากรสชาติที่เขาทำนะ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
โหดีอะมันโถชอบเลยอะ
มันม่วงมาละ
อืม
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 ครับ
อืม
ครับ
มา
ชอบมันโถอร่อยเดียว
อืม มันโถมันม่วงนี่
ลองชิมดูมันพวกมุมบนภาพมุมบน
เขา เดี๋ยวนี้เขาฮิตมากเลยนะ
เวลาตักตีมุมบนตลอดครับโอเค
ใช่
นี่เขาฮิตมากเลยนะแบบว่าเอามันม่วงมาทำแบบ เป็นพวก
อยากให้น้าจัดมหกรรมอาหารสามซ้ำอนาคตไม่แน่ครับอาจจะมีนะครับ
มันม่วงมีรสหวานนำ หน่อยๆ
สวัสดีจ้าชั่งน้ำหนักบ้างนะน้ำหนักขึ้นมากี่โลละ
มันโถมันม่วงกับมันเทศเนี่ยนะฮะ4 ลูก50 บาท ราคาเท่ากันโอเคส่วนอันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมนึ่ง
อ่าครับเดี๋ยวอันผมเคลียร์
3 ลูก50 บาทลองชิมเขาหน่อยเนาะ
อืมดีฮะ
ได้ อ่ะ
โอเคดูเค้กกล้วยหอมนึ่งหน้าตาเป็นไงฮะ
มีคนบอกถุงทองราดหน้าครับ
งงเหมือนกันว่าทำไมเค้กกล้วยหอมถึงนึ่งอ่ะ
ผมเป็นคนนึงที่ชอบกินเค้กกล้วยหอมเหมือนกัน
ลองดู
ไหนขอกินขอชิม
อืมอ่อน
ผมว่ามันคือหมั่นโถรสกล้วยหอมอ่ะ
อ่อนกล้วยไปหน่อยนะ
เหรอ
มาว่ามันเป็นหมั่นโถรสกล้วยหอม
เหรอ
อืม
อ่อนกล้วยไปเลยอะ
ใช่ถ้าคุณคิดจากหลักของ
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมเค้กกล้วยหอมเนี่ยใส่น้ำมันปาล์มเป็นช้อนๆเลยนะ
ใช่ อ่อนมาก ใช่อันนี้อ่อนมากเลย
อ่อนกล้วยนะ
มัน เรียกว่าหมั่นโถรสกล้วยหอมดีกว่า
อืม
อืม
ไม่น่าจะเรียกเค้กกล้วยหอมนะฮะ
อ่อนหวานหมายถึงว่าดูน่ารักเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เราคือรสหวานมันอ่อนบ้าบอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
โอเค เอาละ ถือว่า ขาหมูรสอ่อนไปนิด มันโถน่าสนใจครับ
เหมือนมือเขาเบาไปนิดนึง
แต่ส่วนเค้กกล้วยหอมนึ่งนี่แหมตั้งชื่อชวนเข้าใจผิดมันน่าจะเป็นหมั่นโถแหละ
มันโถรสกล้วย
พี่ให้ 2.7 ครับผม
อืมทานได้นะครับอร่อยนะครับลองไปทานกันดูครับ
2.7 2.7 2.7
แต้มสูงแต้มสูง